วิธีเริ่มบูชาพ่อแก่ ฉบับผู้ที่อยากเริ่มบูชา วิธีการบูชาคำแนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มต้นบูชานะที่กำลังอยากจะบูชาแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงจะบูชาได้ไหม องค์ไหนดี ผมมีคำแนะนำครับ ขอให้ท่านมีความศรัทธาก่อนท่านรักในพ่อแก่ก่อนไม่จำเป็นว่าท่านต้องอยู่ในอาชีพอะไร ทำอาชีพอะไรอยู่ในวงการศิลปะหรือไม่ไม่จำเป็นครับจริงๆแล้วสามารถเลือกบูชาได้เลยครับผมก็จะมีหลักๆก็จะมีปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีบรมครูปู่ฤาษีตาไฟหลักๆประมาณนี้ครับผมจริงๆมีอีกมากมายครับทั้งร้อยแปดตนส่วนใหญ่คนที่รู้จักกันก็จะมีอยู่สามองค์นี้หลักๆและควรจะเลือกองค์ไหนก่อนดีผมแนะนำครับเป็นองค์ปู่ฤาษีนารอดครับ เพราะอะไร เพราะปู่ฤาษีนารอดคือครูของฤาษีทั้งมวลไม่แน่ใจว่าต้องจะบูชาตนไหนก่อนแนะนำเป็นปู่ฤาษีนารอดครับในแชทผมหรือลูกค้าผมจะมีคำถามครับผมว่าหลังจากได้มาแล้วเราควรทำยังไงทุกตนนั้นล้วนมีครูงานปั้นของผมก็มีองค์ครูครับจะมีครูอยู่ในนั้นครับผม ซึ่งสามารถนำไปบูชาได้เลยหรือบางท่านอาจจะต้องการที่จะไปเบิกเนตรใช่ไหมครับผมซึ่งสามารถทำได้ครับ สมมุติว่าสั่งงานกับผม ทางเราจะไม่มีการเบิกเนตรให้นะครับผม จะจะมีแค่การเชิญครู ก็สามารถที่จะบูชาได้แล้วแต่ก็มีบางท่านเพื่อเป็นสิริมงคล สามารถที่จะนำไปเบิกเนตรได้อีกทีครับไม่ผิดครับหรือไม่ต้องเบิกเนตรและขึ้นบูชาเลยก็ไม่ผิดอีกครับแต่ อย่างน้อยๆองค์นั้นต้องเชิญครูมาก่อนครับตามตลาดพระส่วนใหญ่ตามตลาดพวกนั้นนะครับผมจะไม่มีการเบิกเนตรหรือเชิญครูส่วนใหญ่สามารถเช่าบูชาจากร้านต่างๆแล้วก็นำไปเบิกเนตรให้พระหรือให้อาจารย์ที่รู้จักเบิกเนตรให้ ก็สามารถทำได้ครับสมมุติว่าสั่ง รับงานจากที่ผมบูชะศิลป์นะครับผม องค์ผมจะมีการเชิญครู ได้รับไปขึ้นบูชาต้องทำยังไง หลังจากได้รับพ่อแก่ไป นะครับ นำขึ้นหิ้งที่จะบูชา จุดธูปห้าดอกห้าดอก ทำไมต้องห้าดอก บางคนอาจจะสงสัยว่า ห้าดอกหรือเก้าดอกดี ผมจะบอกก่อนนะครับว่าจะห้าดอกหรือเก้าดอก ไม่ผิดทั้งคู่แต่ผมแนะนำครับ ให้เป็นห้าดอก หนึ่งดอกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไว้ไหว้อะไรผมจะไม่พูดถึงนะครับแล้วก็เป็นสามดอก คือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับผม อันนี้คือไหว้พระทั่วไปใช้สามดอก แล้วก็จะเป็นที่ห้าดอกไว้ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาและครูอาจารย์ครับซึ่ง พ่อแก่คือครูครับ เป็นฤาษี ที่ทรงประสิทธิ์ประสาทวิชา เราจึงใช้ธูปห้าดอกครับแต่เราจะใช้เก้าดอกก็ไม่ผิดนะครับแต่ตามหลัก ผมแนะนำเป็นห้าดอกครับ ตัวผมเองก็ใช้ห้าดอก ใครที่มาถามกับผมผมก็บอกว่าห้าดอกครับผม เพราะพ่อแก่เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ ได้บูชาขึ้นหิ้งบูชาแล้วใช่ไหมครับ ได้องค์หรือเศียรขึ้นหิ้งบูชาแล้ว เราจุดธูปห้าดอกบอกกล่าวท่าน มีคาถาสวดสำหรับบูชาปู่ฤาษีให้นะครับ อ่า ตรงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม เป็นตั้งบทอุกาสะอิมังนะครับผม สามารถจดตามได้เลยครับผม เดี๋ยวผมเรื่อง ขึ้นไว้ให้ โอเคนะครับผม แล้วก็บอกกล่าวท่าน เชิญท่านมาอยู่ ปกปักรักษาคุ้มครองเรา และเราต้องหมั่นบูชาด้วยนะครับ จะบูชาทุกวันหรืออาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อยครับ ส่วนตัวผม ผมจะบูชาทุกวัน เพราะผมทำงานด้านนี้ได้ครับ แต่แนะนำเป็นวันพฤหัสนะครับ เพราะวันพฤหัสเป็นวันครู วิธีการบูชามีอะไรบ้าง ธูปห้าดอกครับ ผลไม้ ผลไม้ ผลไม้ประเภท แนะนำเป็นกล้วยน้ำว้าดิบ กล้วยน้ำว้าดิบหรือส้มโอครับ หมากพลู บุหรี่ พวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยกุหลาบ พวงมาลัยจำปีจำปา หรือพวงมาลัยอะไรก็ได้ครับผม พวงมาลัยไหว้พระก็ได้ครับ เอาที่สะดวกหาได้ แต่ถ้าให้ดีก็จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมะลิอะครับผม จะดีกว่าจะสวยกว่า แล้วก็ เหล้าขาว สุราขาว หรือถ้าหาไม่ได้หรือถ้าไม่สะดวกใช้เป็นน้ำเปล่าแทนครับ หลังจากนั้น ท่านที่ต้องการจะ ขอให้ปู่ท่านช่วยอะไรหลังจากนั้น บอกกล่าวได้เลยครับ ในยามเคราะห์ ในยามฉุกเฉิน ในยามวิกฤต ในยามอับจนหนทางมืดแปดด้าน ให้จุดธูปห้าดอกบอกบอกกล่าวท่าน และรออธิษฐานรอจนกว่าธูปห้าดอกนั้นจะหมดนะครับ และจะสำลิดผลครับ ในยามวิกฤตฉุกเฉิน ท่านช่วยผมมาทุกครั้งครับ ขอย้ำว่าทุกครั้งครับ แต่ผมไม่ได้ขอบ่อยนะครับ ไม่ได้ขอให้ท่านช่วยบ่อย ขอให้ท่านช่วยแค่ยามวิกฤตเท่านั้นครับผม ยามฉุกเฉิน ยามมืดแปดด้านจริงๆครับ แล้วเราจะมีทางออกขึ้นมาทันทีครับ แบบไม่น่าเชื่อครับ สาธุครับ